พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนอย่างเป็นทางการปีที่ห้าสิบระหว่างวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือ State Visit ครั้งที่สองหลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญสำหรับไทยและจีนโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงพบกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา นายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีและนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน รวมทั้งจะได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทั้งด้านศาสนาวัฒนธรรมเทคโนโลยีการศึกษาความก้าวหน้าด้านหุ่นยนต์และอวกาศณกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนจีน วัดหลิงกวงสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วหนึ่งในสององค์ของโลกซึ่งเคยอัญเชิญมาประดิษฐานที่ประเทศไทยถึงสองครั้งครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษาและครั้งที่สองเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเพื่อแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์กรุงปักกิ่งสถานที่จัดแสดงผลงานความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหุ่นยนต์และเทคโนโลยีประยุกต์ในด้านต่างๆของจีนที่ล้ำสมัย ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษานำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมและยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของจีนให้มีความทันสมัยและทั่วถึงในพื้นที่ห่างไกล เมืองอวกาศกรุงปักกิ่งสถานที่รวบรวมหน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการอวกาศและการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศสมัยใหม่อย่างครบวงจร พิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณ หรือพระราชวังต้องห้าม ที่ประทับของพระจักรพรรดิหลายราชวงศ์มีประวัติศาสตร์ยาวนาน งดงามและยิ่งใหญ่ และในโอกาสนี้จะได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ หมื่นมิ่งมงคลชัย สายสัมพันธ์นิรันดร นิทรรศการโบราณวัตถุ ฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนรอบปฐมทัศน์ ซึ่งกรมศิลปากรจะนำโบราณวัตถุและศิลปวัตถุล้ำค่ากว่า สองร้อย ชิ้นจากประเทศไทยไปจัดแสดง จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ จะยิ่งช่วยเพิ่มพูนสายสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและจีนที่เปรียบเสมือนพี่น้องกันมาแต่โบราณ ให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน